สวัสดีครับ พบกับผม นาย Shorty Bluejova นะครับ เกมนี้คือเกม Battle Mechs นะฮะ Mech M E C H Mech เออ นั่นน่ะเขาว่ามา Mech อ่า เปิด Google ฟังมานะครับ รูปที่เราเห็นก็จะเป็นลักษณะหุ่นยนต์นะครับ มาขับเคี่ยวบู๊กันอ่าเดี๋ยวต้องเข้าไปลองดูว่าไอเกมนี้มันเป็นแนวไหนนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เพิ่งเล่นสดๆเลย ก็เกมเปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่านานหรือยัง โอเคก็ลองมันโหลดแป๊บนึงครับ เนี่ยครับชื่อเกม Battle Mechs มี S ด้วยนะฮะ ก็โหลดครั้งแรกใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ต่อ Wi-Fi ไว้นะครับ ก็รอสักครู่ครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาของ Training Program นะฮะ มีเทรนเนอร์อยู่ด้วยนะฮะ ก็ค่อนข้างดูมีอายุทีเดียวนะฮะ My name is Cat แมวนะครับ น้องแมวนะฮะ ก็เอ่อถ้าเกิดฝึกฝนจะได้รับอะไร ยี่สิบ point ด้วยเนี่ย ไม่แน่ใจนะ นี่น่าจะเป็นเงิน cash โอเค ลองไปเล่นกันเลยนะครับเอ่อ training target ก็คือ อ๋อ คืออันนี้คือให้เลือกใครก็ได้ครับมาสู้นะครับ กด confirm นะฮะ Once you can call opponent to battle you have some time to prepare and load up ก็คือตอนที่เรียกคู่ต่อสู้อยู่สามารถที่จะ load up พวก boost พวกอะไรได้นะ มีเวลาอยู่นะฮะ เอ๊ะ อันนี้ต้องรอ opponent ด้วยเนี่ยสิบวินาที อ่า อ่ารอก่อน อ่า น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ซ้อมนะครับ ใช้แบบ simulation ด้วย อ่า นี่ก็น่าจะเป็นการเล่นของจริงแหละ เฮ้ย control control ได้สองแบบครับ ก็คือจะใช้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแรงโน้มถ่วงนะครับ โดยการ อ่า เคลื่อน เคลื่อนที่ของการขยับหน้าจอนะครับ ของตัว ตัวโทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะแบบ อ่า touch touch ก็คือแบบที่เรากดทั่วไปนั่นแหละนะครับ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูสิ touch to control ไม่เห็นบอกอะไรเลย Fire at will อ๋อ นี่คือยิงสองอันฮะ นี่อะไรอ่ะ อุณหภูมิ จัมป์ต้องกดข้างล่างเพื่อกระโดด ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่หมุนฮะ อ๋อ มันเดินเองนะครับ เราคอยหมุนจอ แต่ผมลองหมุนจอโดยใช้คีย์บอร์ดดู หมุนไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นต้องใช้เมาส์ อ่า ใช้ด้านขวานะครับ เลื่อน แล้วก็ด้านซ้ายเป็นการยิงนะครับ จะโดนไหมเนี่ยชาติเนี่ย บังคับยาก ต้องหมุนฝั่งขวานะ ฝั่งนี้หมุน อ๋อ หมุนได้เหมือนกันเว้ย นี่ก็ยิงฝั่งเดียวก็ได้ หรือยิงสองฝั่งพร้อมกันก็ได้นะ โอ้โห จะโดนไหมเนี่ยชาติเนี่ย ยอยเต็มที่ครับ ต้องให้มันหยุด ต้องกะรอ ตายซะ โอ้ย อุณหภูมิ อุณหภูมิฮี overheat แล้วครับ ต้องรอ ยิงรัวไม่ได้ฮะ ตาย เรียบร้อย <laughs> ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวหุ่นยนต์นะ ก็ได้รับ reward ด้วยนะครับ ได้รางวัลด้วย คือจริงๆมันจะมีรายละเอียดบอกแต่ว่าอันนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะ มันมันสอนอยู่นะครับ เพราะนั้นรายละเอียดสังเกตมันปิดหมดเลยไม่ให้ดูเลยอะมันให้ทำตามเกมไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็การต่อสู้เกมนี้ก็ แปลกนิดนึงตรงที่ว่าปกติเกมพวกนี้จะใช้มือขวาในการยิง แต่เกมนี้ใช้มือซ้ายในการยิงนะและใช้มือขวาในการเคลื่อนที่นะ ก็อาจจะอาจจะไม่ถนัดกับใครหลายๆคน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่คือหลายๆเกมเนี่ยแทบจะส่วนใหญ่เลยเคลื่อนที่มันจะอยู่ฝั่งซ้าย แล้วการโจมตีอยู่ฝั่งขวานะครับ อ่าโอเคดูซิว่าทำอะไรได้อีก อ๋อ นี่คือหน้าจอ My Mech My Mech อ๋อ เดี๋ยวกระกลับก่อน อันนี้จะเป็นหน้า home นะครับ ก็ออกแนวแบบ เอ่อ ไอ้นี่นิดนึงนะครับ ไฮเทคนิดนึงนะครับ ดูทีละอันเลยก็แล้วกันเนาะ นี่อะไรเนี่ย Overrusty Bonus I Ammo อ้าวเว้ย กดโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับก่อน Ammo อ่าไม่อ๋อ เมื่อกี้มันเหมือนมันขึ้นมาเองครับ อ่าเอาทีละอันเนาะ My Mech นะครับ My Mech คืออันนี้จะเป็นการอัปเกรดนะฮะ เนี่ยเข้ามาที่ My Mech นะครับ ก็จะมีการอัปเกรดว่าจะอัปเกรดอะไรนะครับ Overrusty Bonus อันนี้คือพวกเกี่ยวกับ Rusty มันแปลว่าสนิมอะนะ Cambo Bonus นี่ไม่แน่ใจคืออะไร เดี๋ยวเพิ่ม damage ก่อนนะ กดอัปเกรดครับปั๊บ ใช้เงินร้อยสามสิบแต่ว่าไม่มีเลยครับ เงินนี้ ว้าแย่จังต้องไปสู้ก่อนนะครับ นี่คือระบบอัปเกรดเดี๋ยวค่อยมา อ่า อันนี้เกียร์ เกียร์คือใส่ อ๋อ ต้องอัปเกรดเหมือนกัน คือมันเป็นการอัปเกรดนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นการอัปเกรดส่วนไหนเท่านั้นเอง นะครับ เอามาดูส่วนอาวุธบ้าง อาวุธก็เลือกได้นะ เข้าใจแล้วก็คือมันมีสองปืนเพื่อที่จะให้เปลี่ยนอาวุธได้สองแบบนั่นเองนะครับ ปืนซ้ายกับปืนขวา นะปืนซ้ายนี้ก็จะมีสองแบบก็คือ Machine Gun กับ Cannon Cannon คือจะเป็น ถ้าเปรียบเทียบคือจะเป็น ปืนใหญ่อะเออ Cannon นะครับ ถ้า Machine Gun จะเป็นปืนกลอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเลือกให้มันแตกต่างกันแล้วกัน อ่า การนี้แล้วแต่ความชอบเดี๋ยวต้องไปลองก่อนว่า Cannon มันเป็นยังไงนะครับ Power Up คืออะไรเอ่ย ก็มาดูก่อนนะ Power Up เอ่อ อันนี้ต้องซื้อนะครับ Power Up เหมือนก็เป็นพวก booster อ่ะเอาแวะเล่นแล้วก็จะหายไปนะครับ เล่นเสร็จก็จะหายไป สามารถใส่ได้สองสล็อตนะฮะ ตอนนี้เรา ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยฮะ เรามี Elite Defense อยู่อันหนึ่งนะฮะ ติดตั้งได้นะครับ นี่ ส่วนสล็อต B ไม่มีแล้วครับ มีอันเดียวให้ติดตั้งไม่เป็นไร ติดตั้งไว้ก่อน เผื่อไว้ เผื่อไว้ อ่า ก็ อันนี้แคมแคมแค camo คืออะไร เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ camo Camo อ๋อ เปลี่ยนสีเหรอ เอ้ย แต่งสีได้ด้วยครับ camo <laughs> นี่เลือก pattern ได้ด้วย อ๋อ คือเป็นการแต่งหุ่นยนต์ของเราครับ ได้สีสีอะไร นี่ไปเลยท่านชาไปฮะ สีแดงไป เอ้ยทำไมปรับสีแดงไม่ได้วะ สีแดงแรงสามเท่า ไม่เป็นไรสีดำก็ได้ ผมชอบสีดำมากกว่า อ่าแล้วก็บีนบีนอ๋อ นี่คือเลือกลายนั่นเองจะเอาลายไหน นะครับ ผมเอาไม่ไม่มีลายนะฮะ แล้วก็เลือก เลือกสีนะครับ สามโทนนะฮะ ในโทนนี้คือ โอเคนะนี่ก็นี่เป็นเรื่องของการเลือกสีนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ glossy คืออะไรอ่ะ เหมือนก็มีอะไร อ๋อ ให้มันเงาครับ ให้มันวาววาวครับ glossy แต่เสียร้อยหนึ่งนะฮะ กด camo ต้องเสียร้อยหนึ่งในการปรับปรุงนะครับ เพราะนั้นต้องไปต้องไปบู๊ก่อนนะ ถึงจะมีการปรับปรุงได้ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็น interface นะครับ เป็น interface ของของเกมนี้นะฮะ ก็ตัวไอ้พวกเนี้ย ไอ้หกอันเนี้ยข้างๆเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งอาวุธกับตกแต่งทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ My Mech นี่ก็คือเอาไว้อัปเกรดนะครับ หรือว่าเลือกเผื่อเราเล่นไปในอนาคตอาจจะมีหลายตัวก็สามารถไปเลือกได้นะครับ Battle ก็ไปลุยไหนมาดู Mech Shop สิ Mech Shop มีอะไร ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นพวกเงิน cash นั่นเองนะครับ เราได้มา ยี่สิบ ก็ฉะนั้นเราอาจจะซื้ออย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ก็คือได้อะไรเนี่ย อ๋อ อัลฟา อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ตัวปืนนะฮะ นี่มีให้ซื้อหลายอย่างเลย มันก็รอโหลดนิดนึงนะ เพราะมันต้องโหลดเหมือนกับโหลดไอตัวข้อมูลมาก่อนนะครับเป็น เป็น เป็นรูปร่างของมัน นี่ก็จะเป็นปืนเหมือนกัน นี่อะไรเนี่ย คือมันโหลดช้าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันแล้วกันนะ <laughs> ต้องใช้เงิน cash ซื้อนะครับ มีอะไรอีกไหม ก็กลับมาอีกนะ กด back มา อ๋อนี่จะเป็นหน้า home ของจริงแล้ว <laughs> ถ้ากดเข้าไปที่หุ่น โอ้ถ่ายรูปได้ด้วยครับ เอ่อ tap to ถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็มีจดหมายมาสามอย่างนะครับ ลองกดดูก่อน New Ho โอ้ ได้ได้เงิน cash หมดเลยนะฮะ จะเป็นภารกิจ อันนี้เป็นภารกิจครับ ก็คือให้ให้ไปใน Expo Hangar ก็คือ เอ่อ and this will be store here or it the big or well rusty อืม ก็คือพูดง่ายๆคือให้ไปบู๊อ่ะ เออ ให้ไปบู๊ ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะ แต่ถ้าที่ผมเห็นเนี่ย มันก็ได้มาจากการที่เราไปบู๊ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เวลาไปบู๊เสร็จเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นก็สามารถมีมีเงินมากขึ้นแล้วก็จะไปเปิดนู่นเปิดนี่ได้มากขึ้นนะครับ นี้ก็ระบบเพื่อนก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ request or offline invite มันเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ค่อนข้างง่ายนะครับอ๋อเดี๋ยวมาดูต่อมีอะไรอีก ฝั่งนี้หมดแล้วเนาะ ผู้หญิงคืออะไรครับ Glad I go to see you อ๋อ นี่คือ อยากถามครับว่าอยากได้อะไร อยากได้อาวุธหรืออยากได้อยากได้ตัวละครครับ ตัวนี้เท่เหมือนกัน เข้าไปดูซิ search ใช้เวลาในการค้นหาครับ ใช้เงินสิบ แต่ว่าใช้เวลาแปดชั่วโมงนะ search ไป ใช้เวลาแปดชั่วโมงในการค้นหา แต่อันนี้เป็น ไอ ดี ทดสอบไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมกด speed up ไปเลยดูซิได้อะไรมา โอ้โห Seeker Buy now ใช้ใช้อีกหกสิบ หมายความว่ายังไงวะ คือเราไม่ได้เหรอ เอาต้องจ่ายอีกหกสิบเหรอ โอ้อะไรวะ อย่างนี้แสดงว่าต้องไปไปเวลต่อ เพื่อให้ได้เงินไปทำภารกิจไปทำ mission เพื่อให้ได้เงินอันนี้มาเพื่อซื้อตัวนี้นะครับ มีเวลาเล่นวันเดียว เอ่อ training อ๋อ อันนี้คือจะเป็นการฝึกครับ ฝึกใช้อาวุธ ถ้าใครอยากฝึกก็มาฝึกที่นี่นะฮะ แล้วก็ battle ก็คือไปลุย เพราะนั้นเกมนี้ก็จะมีระบบคร่าวๆเพียงเท่านี้นะฮะ ระบบคร่าวๆเพียงเท่านี้อ่ะไม่ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการแต่งแต่งหุ่นยนต์นะครับ อัปเกรดหุ่นยนต์ให้มันเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปบู๊เท่านั้นเอง อ่า นี่มีมีอะไรมาอีกแล้วอ๋อได้ hangar ใหม่อ่ะ นี่เคมเลย Expo Hangar Intensive Training Course นะฮะ อ้าว อันนี้โอ้ได้อีกสิบห้าครับ เขาบอกให้ไปผ่าน Training Course ครับ แต่มันไม่บอกว่า Training Course อะไรนะฮะ Training Course อยู่ไหนวะ เนี่ย เอาเป็นอะไรดี นี่แล้วกัน ใช้เวลา สิบสี่ วิในการเปิดฉากนี้ครับ อันนี้อะไรเนี่ย left hand อ๋อ ปรับได้ครับ มาปรับที่นี่ฮะ อ๋อ ปรับอันนี้คือ inverse คือถ้าเกิดเราเราเลื่อนข้างบนจะลงข้างล่างแทน อันนี้สำหรับถ้าเลือก invert พวกนี้คือสำหรับคนขับเครื่องบินนะครับ ก็คือมันจะเลื่อนไปทิศทางตรงกันข้ามกับที่เราเลือกเลยนะครับ นี่ก็สำหรับทั่วไปนี่เล่นเกมได้ cannon ยิงไม่ยิงยิงช้า ไม่เห็นลดเลย cannon ยิงช้ามาก ก็ยิงได้แค่ห้านัดติดต่อกัน ตายตาย เราตายนะ เฮ้ย cannon ทำไมยิงไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ยิงได้ครับ อ๋อ มันเป็นกระสุนครับ ไม่ใช่ cooldown แต่ทำไมยิงไม่เห็นแรงเลยฮะ อ๋อ ก็ต้องรอโหลด อ๋อ เข้าใจแล้ว แตกต่างกัน Gatling เป็น cooldown ครับ ยิงได้เรื่อยๆ นี่คือ cannon ยิงไป โอ้ ผม ผมยิงโดนเปล่าเอ้ย ก็แรงนะถ้าโดนอ่ะ แต่มันไม่เห็นค่อยโดนเลยฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบแนวไหน โอ้ซูมได้ด้วยฮะ อ๋อ cannon คือกดค้างไว้ครับ มันจะซูม เนี่ย กดค้างไว้มันจะซูม ก็แรงฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ปุ่มกลางที่ยิงทั้งคู่ มันจะเป็นการซูมไปด้วยครับ เป็นการซูมไปด้วย แล้วก็ยิง Gatling ไปด้วย โอ้โหดดีโหดดี headshot ไปเดี๋ยวไม่โดนไม่โดน เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ อ้าวทำไมมันไม่สู้อ๋อมันโหลด มัน reload กระสุนอยู่ ตายซะ อ้าวไม่ตายเว้ย เอาเรื่องมันเต็มใหม่ อ๋อเข้าใจอันนี้เป็น training นะฮะ มี sensitive ตรงนี้ก็คือเรื่องของความเร็วของของของอ่านิ้วสัมผัสเรานั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเล่นเมาส์เร็วก็นี่เลยเลื่อนนิดเดียวก็ถึงนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะผมเอาประมาณนี้ก่อน โอเคนะครับ hangar กลับไป นี่จะเป็นการฝึกนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะมาช่วยปรับเปลี่ยนเรื่องของที่อยู่ของอ่าคอนโซลเราได้ด้วยนะฮะ เจ๋งเจ๋ง mission ผ่านไหม ไม่ผ่านครับ Intensive Training Course อ่าไปดูใหม่ดิ Mastering Power Up สามอันเนี้ยน่าจะใช่อ่าลุยก่อนเลยทีละอัน Training ไปก่อนฮะ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเราไปหาหุ่นเท่ๆแล้วมีเวลาวันเดียวในการที่จะ จะผ่านภารกิจเพื่อให้ให้เรามีเงินพอที่จะไปซื้อหุ่นเท่ๆตัวนั้นนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Territory ระเบิดเหรอ ทำไมค้างอะ่ะ โอ้โหมีระเบิดด้วยครับ แต่ค้างนิดนึง Defense อ๋อ นี่คือใช้ไอเทมแคสนั่นเองนะฮะ ผมดันใช้ไปแล้ว ตาย โหดครับโหด จำไหมจำ โหนี่บินเอาไว้บินหนีโดยเฉพาะเลยเนี่ย <laughs> ด่าหน้าเข้ามา เดี๋ยวต้องลองไปบู๊จริงดูครับ ว่าจะสู้ได้ไหมโดยใช้ BlueStacks ตายปะ เรียบร้อย ก็น่าจะผ่านนะ Training Course หนึ่งอันนะ น่าจะผ่าน อย่าโหลดนานดิ Power Up Tutorial Complete ลองดูข้างล่างเลยอ่าจริงด้วยฮะ ก็คือต้องผ่านผ่านอันนี้ทั้งสามอย่างนะครับ ถึงจะได้เงิน อ่า ได้เงินมา โอเคนะ อันนี้ผมไม่ไม่สาธิตให้ดูนะครับ ไปไปลองทดสอบกันเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกยิงนะครับ พวกปืนทั้งหลายแหล่เนี่ยคือ cannon นะ แล้วก็ rocket launcher นะครับ ก็จะไม่มีอะไรพิสดารมาก นะครับ ก็มีเวลาชั่วเอาหนึ่งวันอย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็ขอสู้ๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมไป battle ดีกว่า นะครับ Not all power up were equipment wanna battle without them No manage power ก่อนครับ เขาบอกว่าเรายังติดตั้ง อุปกรณ์เสริมไม่ครบ แน่ใจนะว่าจะไปลุย แต่เราไม่มีเงินน่ะทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องลุยฮะ Yes destroy him ลุยเลยนะฮะ ต่อมาให้เลือกเพื่อนครับ โอ้โห อันนี้ บี ซี คือน่าจะออนไลน์อยู่นะ นี่ best match แล้วกันนี่ อ้าวเลือกไม่ได้เหรอ confirm นี่เลือกเพื่อนก่อนครับ เพื่อนมาช่วยยิงหรืออีท่าไหนไม่รู้นะ approach in target อ่า approach the target ใช้เวลา ยี่สิบ กว่าวิ คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือรอผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า อ่าแต่ไม่เป็นไรก็รอได้ฮะ ยี่สิบเอ็ด วิ ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะอะไร เอ๊ะนี้เราสู้กับคนอื่นเหรอออกมาแล้วครับเกตห้าสามห้านี่ เฮ้ยเขา ready แล้วครับ มันเป็นการต่อสู้กับคนอื่นครับ <laughs> ไม่ได้มีโหมดเนื้อเรื่องนะ ไม่มีโหมดเนื้อเรื่องในการต่อสู้นะครับอันนี้คือเป็นสู้กับคนอื่นแล้วผมจะสู้ไหวไหม ต้องต้องเปลี่ยนไปเล่นในแท็บเล็ตแล้วก็ยิงกันแล้วล่ะอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับล้อบู เอาค้างไปแล้ว ศัตรูคงตกใจแน่เลยทำไมเรายิงไม่โดน เอาละครับ ยิงเลยยิง เอาละ โอ้ยค้างผมค้าง ผมผมสู้ไม่มีทางได้เลยนะ โดดดิ อืมจะสู้ได้ไหมเนี่ย อ๋อกระโดดมันจะหนีไปไกลขึ้นนะเพราะนั้นก็พยายามกระโดดเพื่อหลบ นะเข้าใจแล้ว เรียบร้อยครับผมนะ จะไปสู้ได้ไงกับคนที่ใช้สองมือไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้ว <laughs> อ่าโอเคก็ไปดูครับ ก็จะได้รางวัลด้วยนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงินมาเล็กน้อยต้องชนะนะครับต้องชนะเพราะนั้นสรุปเกมนี้ นะฮะคือต้องสู้กับผู้เล่นอื่นครับไม่ไม่มีโหมดเนื้อเรื่องสู้กับ เอ็น พี ซี ไม่มี นะครับเพราะผมไม่เห็นน่ะมีเปล่าไม่รู้แต่ผมไม่เห็น นะครับอ้าวได้ achievement ฮะ achievement unlock ถ้าแชร์ใน Facebook ได้เงินเพิ่มเลยนะเนี่ย อืม ก็โอเคนะฮะ อ่ะก็ขอสรุปเลยนะครับคงแคสไปมากกว่านี้ไม่ได้ละมันไม่มีอะไรแล้วล่ะ <laughs> อ่าก็สรุปนะครับเกม Battle Mechs นะฮะอันนี้มี S ด้วยนะก็เป็นการสู้รบนะครับ กับของหุ่นยนต์นะครับคือชื่อมันบอกอยู่แล้วล่ะเป็น Battle Mech นะครับก็คือเราใช้หุ่นยนต์เนี่ยมาสู้รบกันนะครับก็มีระบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการอัปเกรดนะครับหุ่นยนต์ให้มันเก่งขึ้นนะมีการติดตั้งปืนหลายแบบซึ่งในเกมเท่าที่ผมเห็นมีทั้งหมดสามแบบคือปืนกลนะฮะ Gatling นะครับแล้วก็ Cannon นะปืนใหญ่นะครับสามารถซูมแล้วก็ยิงได้แล้วก็ Rocket Launcher นะครับยิงระเบิดนะครับนอกจากนั้นเราสามารถติดอุปกรณ์เสริมให้ตัวละครเก่งขึ้นด้วยได้ด้วยนะฮะเช่นพวกอุปกรณ์ฮิลอุปกรณ์โยนระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีโหมดในเรื่องเพราะฉะนั้นต้องสู้กับผู้เล่นอย่างเดียวนะครับเป็นอะไรที่ท้าทายมากเพราะว่ามันหายากนะไอไอเกมที่ไม่มีเนื้อเรื่องให้เก็บเวลอะ หายากนะครับหายากมากเลยในสมัยนี้อันนี้เป็นเกมสำหรับการบู๊กับคู่ต่อสู้เพียวๆนะข้อเสียของเกมนี้อาจจะมีมีมีอยู่บ้างนะครับเช่นคือเวลาที่เราจะไปสู้เนี่ย คือมันต้องรอไงต้องรอฝั่งตรงข้ามบางทีอาจจะใช้เวลาเป็นนาทีกว่าจะได้สู้นะครับถ้ามีระบบที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะระบบ search หาคู่ต่อสู้ให้อัตโนมัติเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้นะครับคือจะใช้เวลารวดเร็วกว่านี้โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับนาย Shorty ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีครับ